ครับสวัสดีครับ FC ของ IZE USED CAR นะครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมาอยากเสนอเพื่อนๆชาว FC IZE USED CAR อีกหนึ่งคันนะครับผมกับรถจาก Toyota นะครับคันนี้คือ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัว E นะครับปี 2003 นะครับผมรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับไม่เคยติดแก๊สเข้าศูนย์บริการทุกระยะนะครับผมเจ้าของคือคุณอาพิทักษ์นะครับผมประกอบธุรกิจส่วนตัวย่านสาทรนะครับแกไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมก็เลยแบ่งมาให้เราได้นำมาใช้งานกันต่อนะครับผมคันนี้นะครับมีความพิเศษนะครับประกันชั้นหนึ่งเพิ่งหมดไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับผมทำประกันชั้นหนึ่งมาตลอด สีก่อนที่จะมาขายเราแกเคลมประกันก่อนหมดประกันให้เรียบร้อยนะครับเงาฉ่ำทั้งคัน เราก็เอามาขัดเคลือบนะครับ ลงเคลือบให้อีกรอบหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ เอาไปก็ใช้งานกันได้เลย สีนี่ต้องมี 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับผมอาจจะมีเพียงแค่สะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โดยรวมมองด้วยตาเปล่าแทบจะไม่เห็นเลยนะครับผมคลิปจัดให้เลยนะครับผมนี่นะฮะรอบคันนะครับ พร้อมใช้งานนะครับออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับตามสไตล์ 1.8 Airbag 2 ใบนะครับผมที่พวงมาลัยแล้วฝั่งคนนั่งข้างนะครับผม เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ มีม่านหลังแบบดึงนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับผม แล้วก็มีที่เท้าแขนที่วางแก้วของสำหรับเบาะคนนั่งหลังนะครับผม นี่นะฮะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า ดิสเบรก4ล้อนะครับ สีสันโดยรวมสวยงามนะครับ ไฟหน้าก็เพิ่งเบิกตอนทำสีนะครับ สวยๆ งามๆ เงาฉ่ำทั้งคันนะครับผม นี่นะฮะ ทั้งไฟหน้าไฟตัดหมอกนี่เบิกใหม่หมดเลยนะครับ สวยงามนะครับ คิ้วนะครับโครเมียมต่างๆนะครับ รอบคันนะครับผมสวยงามนะครับ นี่นะฮะตากล้องเจาะให้ชัดเจนเลยนะครับผมรีวิวแบบละเอียดช้าๆไปให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกันเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนคอมเมนต์อยากให้รีวิวแบบช้าๆ เราจัดให้ครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องมาดูคิ้วรอบคันด้วยนะครับผม คิ้วโครเมียมนะครับ ปกติจะบูดบูดเบี้ยวๆนะครับ แต่คันนี้เนี่ยฮะเนียน เดิมทั้ง 4 บานเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวนี้นะครับผมหาข้อมูลใน Google นะครับรีวิวแบบละเอียดนะครับผม Altis 1.8 นะครับผม เป็นรถซีดานนะครับผมนี่นะฮะเป็นรถซีดานนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 100,000 ถึง 200,000 บาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับผมตัวรถเป็นเครื่องแบบ 4 สูบ 1.8 125 แรงม้านะครับดิสเบรกหน้าหลังน้ำหนักตัวรถ 1,200 กิโลกรัมหรือ 1.2 ตันนะครับผมดีไซน์ด้วย ความ จุดเด่นนะครับ ดีไซน์ด้วยการเรียบหรูดูดีนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ผมประหยัดน้ำมันไม่จุกจิกอะไรหาง่าย จึงได้รับความนิยมของชาวไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมนี่นะครับเพราะว่าเป็นรถที่อึดถึกทน และเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ ในแค่ราคาคันนี้ผมเปิดให้ราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในกันบ้างนะครับ ดูภายนอกอย่างจุใจกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูส่วนภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสภาพหนังยังใช้งานได้ดีนะครับเราสปาข้างในให้หมดแล้วนะครับขัดเคลือบฟอกให้หมดแล้วนะครับผมนี่นะฮะมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยมีแอร์แบ็กที่ฝั่งคนนั่งข้างนะครับเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับผมเป็นลายไม้แบบขั้นบันไดเหมือนรถรุ่นปัจจุบันนะครับผม แอร์เป็นแบบออโต้วิทยุเดิมจากโรงงานใช้งานได้ดีนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับไมล์คันนี้นะครับไมล์แท้ๆนะครับ วิ่งมาแค่ 28,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ 28,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับของเหลวเพิ่งถ่ายที่ B Quick ให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะของเหลวเพิ่งถ่ายที่ B Quick ให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ ถ่ายมาตอน 28,400 กว่าโลนะครับวิ่งมาแค่100 กว่าโลนะครับยังใช้ได้อีก หลายพัน9,000 กว่าโลเลยนะครับถึงจะถ่ายมาอีกครั้งหนึ่งครับ ระบบไฟฟ้าด้านข้างมีเซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็ กระจกหน้าต่างเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยมารีวิวตรงนี้กันอีกทีนะครับเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับเบาะหลังอาจจะมีสภาพตามการใช้งานบ้างนะครับตามสไตล์เบาะหนังนะครับมีที่วางแก้วนะครับผมแล้วก็ เท้าแขนนะครับมีม่านด้านหลังนะครับแล้วเบาะหลังนะครับ สามารถพับจากลงมาได้สามารถใส่ของที่ยาวๆนะครับจากห้องสัมภาระด้านท้าย มาได้นะครับพวกถุงก๊อฟต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผม ด้านท้ายนะครับผมนี่นะครับ บอดี้เดิมๆนะครับผมอย่างตามสไตล์เรานะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับเดิมๆนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับเลยนะครับ ฝาเดิมจาก Toyota นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็หลุมอะไหล่นะครับสวยงามเลยนะครับไม่มีรอยทำสีหรือรอยชนแต่อย่างใดนะครับยางอะไหล่เนียนๆสวยๆแม่แรงต่างๆมีให้ครบไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ นี่นะฮะเราทำความสะอาดให้หมดแล้ว เดี๋ยวเรา มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเราฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมแล้วก็พรมพื้นนะครับได้เป็นพรมผ้าเดิมจากโรงงานด้วยนะครับผม นี่นะฮะตามสไตล์ luxury นะครับใช้เป็นพรมผ้านะครับผม นี่นะครับสติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็อยู่ครบนะครับผม นี่ครับเบ้าโช้คนี่เดิมเดิมเนียนๆเลยนะครับ รถเวลาเราจะดูนะครับฝาหน้าก็ไม่แกะด้วยนะครับผม นี่นะฮะฝาหน้าไม่แกะเลยนะครับ นี่นะฮะเวลารถเราจะดู ความเดิมนะครับเราจะดูโครงสร้างพวกนี้นะครับพวกเบ้าโช้คพวกอะไรนะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับผมเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับนี่นะครับดึงมาไม่มีไอไม่มีควันเลยนะครับ ให้ดูกันสดๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ คันนี้ภาษียาวยัน67เลยนะครับผม เข้ามานั่งอยู่ในส่วนของภายในนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เป็นแบบออโต้นะครับผมมีไฟส่องแผนที่ด้านหน้านะครับ ใช้งานได้นะครับผมนี่นะฮะ วิทยุเดิม ใช้งานได้ดีนะครับ เสียงดังนิดนึงนะฮะ ระบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้นะครับ คู่หน้า คู่หลังนะครับ ใช้งานได้นะครับ มี tweeter มุมกระจกทั้งสองข้างด้วยนะครับผม central lock ใช้งานได้นะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ ใครที่อยากได้นะครับออติสคันนี้นะครับผมให้สภาพ1ใน100เลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใดๆ ซื้อเงินสดมา ไม่เคยติดแก๊ส เข้าเช็คศูนย์บริการตลอด มีเพียงแค่ช่วงหลังนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็มาเข้า บีควิกเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนหลังแกไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการ slide on หรือส่งเป็นเทรลเลอร์ ราคาแสนต้นๆเท่านั้น เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับจอง เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าหาใช้งานนะครับ เนื่องจากอึดถึกทน กว้างขวางนั่งสบาย ขับขี่สมรรถนะดี นิ่มเงียบนะครับผม นี่นะฮะ กว้างขวาง อะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกนะครับ เครื่องทนทานนะครับ ซื้อไปก็ไม่ต้องซ่อมอะไรมากมายนะครับ ใช้งานกันอย่างเดียวทนๆเลยนะครับ ออติสนี่ไปบอกเป็นหนึ่งรุ่นที่ทนที่สุดในโลกเลยนะครับ เพราะว่าแท็กซี่ยังเอาไปทำนะครับ แต่คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่แท็กซี่แน่นอนนะครับผมเพราะว่ามือเดียวซื้อเงินสดนะครับผมแล้วไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับแท็กซี่ต้องติดแก๊สเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะขับขี่นิ่มเงียบเลยนะครับ อะไรต่างๆ ใช้งานได้ดีออปชั่นต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมมีเพจ Facebook ชื่อ IZE USED CAR นะครับผมช่อง TikTok ชื่อ IZE USED CAR ช่อง YouTube นะครับคนตามแสนกว่า Subscribe ชื่อ IZE USED CAR เช่นกันนะครับ ทุกช่องทางสามารถติดต่อได้นะครับ หรือโทรนะครับ 0814952929 นะครับรถร้านเรานะครับ ถ้าจะให้ส่งต้องมีมัดจำทุกกรณี เราไม่ทักหาลูกค้าก่อนนะครับ ลูกค้าต้องทักหาเราหรือโทรหาเราเองนะครับ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับผมนี่นะฮะ เราใส่ใจทุกรายละเอียด และนำรถดีๆมาให้คุณหวังว่า FC จะถูกใจรถคันนี้ และใช้บริการคันนี้นะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ